ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงานไผ่สีทอง ตกโชคดี ตาม ตกหนึ่งไป
ไผ่สีทอง
ล่างไปลงล่างไป โอโจขอสู้ดี ตกไปแยมเปิดเรียบร้อย ออกไปใต้ฐานเลยนาย ยังไม่ไปยังไม่ไป
ดาราดังนะครับพี่น้อง
มาเบิ่งไม้เทอร์โบโดยเฉพาะไอ้ คอยโยกค่อยเคลื่อนเบาๆ เบาครับร้อยสี่สิบพัน เบาๆนิ่มๆ พี่น้องลงมาตำๆคอยบนน้ำกันนะครับตอนนี้อยู่เพดานฟ้าน้ำเงินพื้นเดียวจะต้องอาศัยกล้อง บางเทีบางที่กับมิเหลี่ยมมากตะเปาก็จะได้เห็น ตาเปาเห็นแต่เนี้ยมันเหลื่อมแล้วนาย นี่ฟ้าเหลื่อมๆเป็นบ่ได้ นี่ท่านนี่ ลอยตามลมเคลื่อนตามลม หล่นไปท่านหล่นไป มันเบาคักด้วยนี่ ครับผมอ่ะ ลักษณะแบบนี้กะเบาดีเบาดี นั่นขาวเหลืองมามาท่านนี่เบิ้งนี่ สามร้อยสิบคะแนนผ่านไป
สามร้อยสิบแล้ว
ลอยตามลมเลยนะครับท่าน นั่นฝาขาวบางๆนั่น แต่เริ่มเห็นเป็นต้นเป็นโตแล้วพี่น้องต้องออกมาเบิ่งด้านนอกกับดอกคูณเด้อท่านเด้อ ได้ทุกวิทุกวิครับตรงนี้โล่ง ขาวเป็นชั้นเป็นชั้นท่านเบียดด้านขวามือนิดๆครับนี่นั่นก้อนแรก สามร้อยสี่สิบผ่านไป
สามร้อยสี่สิบแล้ว
ก่อนลูกก็เคลื่อนมาจะมีขาวนะครับเบียดด้านซ้ายก้อนขาวครับท่าน พี่น้องให้แนมเบิ้งด้านบนฝาขาว ขึ้นไปประมาณสองว่า ขาวด้านหนานั่นเห็นบ่นั่น เออขาวแจ้งๆเขาไปแล้ว แล้วก็ขาวลายเฉียง ก่อนลูกก็เคลื่อน มีฝาขาวแล้วก็ เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับนั่นขึ้นตรงกันไปแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไปแล้ว นี่พี่น้องเท่าเป็นขีดเป็นทางครับนี่เท่าสองเซน ขอลดระดับเข้ามาฝ่าท้อง ขาว เข้าปลายไม้ ต่ำลงมา ตึม สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ